สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู2คันนี้นะคันเขียวคันนี้กับคันนี้ คันนี้คือรถจากที่ญี่ปุ่นยังไม่ได้ทำอะไรเลย คันนี้รถ ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่มาทำ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ทำระบบกล่องระบบอะไรสมบูรณ์หมดแล้ว คันนี้ยังไม่ทำเดี๋ยวผมจะพาดูเลยว่า เช็คเบื้องต้น แล้วก็ถ้าทำได้ลักษณะแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะแล้วมันก็จะออกแนวแบบเดิมมากเลยนะเดิมเหมือนจากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยพามาดูรายละเอียดคันนี้ สำคัญนะครับเรื่องกล่อง ECU เรื่อง remap เรื่องอะไรพวกนี้สำคัญมากนะ ใครบางทีคิดว่าไม่สำคัญอะไรเงี้ย มันมีผลกับการกินน้ำมัน อะไรหลายๆอย่างด้วยนะ ก็เพราะว่าผมเคยเจอปัญหาหลายๆอย่างเลย เกี่ยวกับพวก700พวกยูโร5ประมาณนี้นะ ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ ที่เคยเจอบ่อยๆ อันนี้คือรถเพิ่งประกอบเสร็จเลยยังไม่ได้แตะต้องยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่พาขึ้นไปดูก่อน อึ๊บ โอ้ยตรงนี้มันแดดโอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาหมอนกั้นก่อน เนี่ยพอปิดแล้วมันมีแดดเลยนะ หมอนกั้นตรงนี้ ให้มันไม่มีแดด สตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ท โอเค อันนี้ยังไม่ได้ตัดระบบอะไรนะ นี่ AdBlue ยังอยู่เลยนะ พวก AdBlue นี่ น้ำยา AdBlue นิ้วจะดำๆหน่อย ว่า เพิ่งจะทำรถกันเมื่อวาน ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะกดปุ่มตัวนี้ให้ดูนะเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ย ทำไงจะเห็นนิ้วเนาะอ๋อนี่นิ้วกด ปึ๊บท็อปเบรกทำงานเห็นไหมด้านบนนู่นนะ กดอีกที ปิด เห็นนะ คันนี้วิ่งมา 900,000 940,000 ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเครื่องรอบก็จะเดินนิ่งๆแบบนี้ แตะคันเร่ง นี่เดิมนะ AdBlue อะไรไม่ได้ตัดนะ คือสายไฟยังไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้น โอเคประมาณนั้น เดี๋ยวกด PTO ให้ดู เพราะคันนั้นมี PTO ด้วยจะได้ทำเหมือนกันกด นี่อันนี้มีอันนี้เตือน อันนี้ขึ้น PTO แล้ว แบบนี้ อันนี้ PTO แท้นะต้องบอกก่อน PTO แท้ กดปิดดับ อ่ะ ดับเครื่องเดี๋ยวพาไปดูคันนู้น อึ๊บ พาเดินลงเลยไม่ต้อง ตัดวิดีโอ อึ๊บ นี่เพิ่งประกอบเสร็จคันนี้ เป็น ZF Auto เหมือนกันคันนี้ก็เป็น ZF Auto นี่คันนี้พร้อมส่งแล้ว อึ๊บ อ้าว คันนี้จะมืดหน่อยเพราะว่าติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ถ้าใครที่ดูตามผมก็จะได้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะ ไม่ต้องอะไรมากมายนิดหน่อย บอกกันนะครับนี่บิดกุญแจ สตาร์ท ติด โอเคคันนี้คันที่ทำกล่องเรียบร้อยแล้ว นี่ถ้าทำกล่องเรียบร้อยแล้วเห็นไหม AdBlue จะไม่มีแล้ว นี่ คันนี้วิ่ง 820,000 โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มตัวนี้ให้ดูนะนี่ ดูหน่อยสินี่นะตัวนี้ เอากด ปั๊บแผล ทำกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็ remap เลยแหละ ปิดระบบกดอีกที ปึ๊บ กี่ครั้งก็ได้ เหมือนเดิมนี่กล่องจะสมบูรณ์เดินนิ่งๆรอบเครื่อง ก็จะประมาณนี้ กดนี้ดูหน่อยสิ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือบอก รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ ก็อย่างเช่นสมมุติเรา remap เสร็จแล้วอะไรเงี้ย จะดูว่าเบื้องต้น ดูว่ากล่องเรา ทำมาแบบยูโร 5นะสมบูรณ์มากแค่ไหนก็ประมาณนี้ กดปุ่มตัวนี้ดู ปึ๊บ ช็อคเบรกต้องทำงานนะ กดอีกทีจะต้องดับ ถ้ารถคันไหน ที่กดตัวนี้แล้ว ไฟช็อคเบรกตัวนี้ยังไม่ทำงาน ก็อาจจะเกิดการตัดสายไฟหรืออะไรสักอย่าง ก็ไม่เป็นไรแต่มันใช้งานได้ปกติ ใช้งานได้ไม่เป็นไรช็อคเบรกนี่อาจจะใช้ได้ หรืออาจจะใช้ไม่ได้ ก็แล้วแต่ คันนะครับแล้วแต่ช่างที่ทำไปนะครับ แต่สำหรับคันนี้ถ้ากดตรงนี้ทำงานก็คือตัวนี้ทำงาน ปกติแต่ถ้าดึงอย่างนี้มันไม่ทำงานหรอก นะถ้าดึงอย่างนี้ไม่ทำงาน ก็จะประมาณนี้แหละ เครื่องก็เดินอย่างนี้เลยนะ นิ่งๆอย่างนี้ ถ้าเครื่องสมบูรณ์นะ ถ้าทำกล่องแล้วได้สมบูรณ์ก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะเดินนิ่ม เสียงเครื่องจะนิ่มๆนะ ประมาณนี้ ให้ฟังเสียงหน่อยไหม นี่ ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปฟังเสียงคัน หลังจากฟังเสียงคันนี้แล้ว ที่รีแมปแล้วเนี่ย ก็ มาฟังเสียงคันนี้อีกทีหนึ่ง คันนี้ก็นิ่มเหมือนกันนะ ถ้าอย่างที่มาอย่างที่ญี่ปุ่นเลยเนี่ย ก็คือแบบจะแบบนิ่มแบบ เดิมๆอ่ะ สตาร์ท อ้าวสำหรับรถใครที่ เวลาล็อกเบรกแล้ววาล์วลมข้างหลังรั่วนะ นี่ วาล์วลมตัวเนี้ยรั่วเนี่ย มีอะไรให้อยู่ ขายประมาณพันกว่าบาท ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูกด PTO คันนู้นดูก่อน เมื่อกี้ลืมกด PTO คันนี้ ของแท้ของแท้มันจะเป็นงี้ รถมันก็ แพงหน่อย แต่ได้ของดีนี่ ปุ่ม PTO เนี่ยกด ทำงานเนี่ยนะ ดูรอบเครื่องนะ สังเกตรอบเครื่อง กด PTO ดับ แต่ถ้าดับกด PTO เป็นไง ไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เหยียบอะไรนะ มันของแท้ไงติดโรงงาน อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับ ก็จะ เล็กๆน้อยๆนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ